5 กันในละครเรื่องพิมมาลาที่ fitting กันตั้งแต่เช้าวันนี้ที่ตึกมาลีนนท์นี่เองครับ โดยหลังจากจบคอร์สเรียนการแสดงเพิ่มเติมที่นิวยอร์กสาวริต้าก็ได้เวลาปลดปล่อยวิชาเรื่องนี้นะฮะ ออกมาชื่อว่านางฟ้ารำพา ยิ่งจับริต้ามาแต่งชุดกรุยกรายแบบนี้เหมือนนางฟ้าในเทพนิยายไม่มีผิดครับ หวานภายนอกแต่แสบภายในจนเป็นเจ้าของคำสาป
เหมือนมาแกล้งพระเอกเดี๋ยวอะค่ะก็มาเสกพระเอกให้เป็นผู้หญิงสวยเซ็กซี่ จริง ๆ แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้นะมันทรมานมันลำบากอย่างนี้ ก็ฝากติดตามผลงานนะคะ ละครเรื่องนี้ด้วยค่ะพิมมาลาค่ะ
ทีวีซีนเป็นเพราะสื่อจับคู่ สร้างเรื่องให้ชุลมุนวุ่นวายในละครเรื่องล่าสุดพิมมาลา แค่ fitting วันแรกก็ฮากลิ้งแล้วค่ะ เพราะหนุ่มอ้ำโดนสาวริต้าที่คราวนี้แปลง
เป็นผู้ชายที่เจ้าชู้มาก แล้วก็จีบผู้หญิงเยอะไปหมดอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยเหมือนแบบมาแกล้งมาลงโทษให้พี่อ้ำเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดก็คือพลอยเชอร์มานค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักมาก แล้วก็เรื่องนี้ก็มีคติสอนใจเยอะ เป็นละครดีจริงๆค่ะ